ยันทุนิมิตังอวะมังคลจะโยจะมานาโปสกูณัสสะสโคปาปักขะโหทุสุปินังกันตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมนตยันทุนิมิตังอวะมังคลาจะโยจะมานาโปสากูณัสสะสโทปาปักขะโหทุสุปินังกันตังธรรมานุภาเวนะวินาสเมนต ยันทุนนิมิตตังอวมังคลาจจะโยจำหานาโปสักูณะสะสะโทปาปะคะโหทุสุปินางอาการตังสังฆานุภาเวนะวินาศเมนตุยันทุนนิมิตตังอวมังคลาจจะโยอาทิตถสโรราโหจันโธราโหลาลัคนาปาปะคะโหทุสุปินางอาการตังพุทธานุภาเวนะวินาศเมนตุยันทุนนิมิตตังอวมังคลาจจะโย จันทโสโรราหูจันโธราหูลาลัคนาปาปักขะโหทุสุปินาอากันตังธรรมานุภาเวนะวินาศเมนตุยันทุนิมิตตังอวามังคละจัยโยอังคารทโสโรราหูจันโธราหูลาลัคนาปาปักขะโหทุสุปินาอกันตังสังคานุภาเวนะวินาศเมนตุยันทุนิมิตตังอวมังคละจัยโยพุทธ โสโรลาโหจันโทลาโหลาลัคนาปาปัคโหทุสุปินังอากันตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนิมิตังอวะมังคระจะโยภพาลหาสบดีท่าโสโรลาโหจันโทลาโหลาลัคนาปาปัคโหทุสุปินังอากันตังธรรมานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนิมิตังอวะมังคระจะโย สุทาโสโรราโหจันโทราโหราัคณาปาปักกะโหทุสุปินังอกันตังสังคานุภาเวนาวินาศเมนตุยันโทนิมิตังอวะมังคระจจะโยเสารทาโสโรราโหจันโทราโหราลัคณาปาปักะโหทุสุปินังักกันตังพุทธานุภาเวนาวินาศเมนตุยันโทนิมิตังอวะมังคระจจะโยราโหท่าโสโรราโหจันโทราโหฬาัคณาปาปักกะโหทุสุปินังกันทัง ธรรมานุภาเวนาวินาศเมนตุยันทุนิเมตังอาวามังคลาจัดโยเกตโตทัสโสราหูจันโทราหูลาลาัคนาปาปะโหทุสุปินากันตังสังฆานุภาเวณนาวินาศเมนตุ